สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องตัวผกผันของความสัมพันธ์ ตัวผกผันของความสัมพันธ์นะคะ บทนิยามนะคะบทนิยามจากหนังสือเรียนเนี่ยเขาบอกว่า ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ก็คือความสัมพันธ์ซึ่งเกิดจากการสลับที่นะคะเกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของ R โอเคคำสำคัญก็คือคำว่าการสลับที่นะคะมีการสลับที่ตำแหน่งของสมาชิกตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังนั่นเอง ต่อไป ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R นะคะเราจะเขียนแทนด้วย R ยกกำลังลบหนึ่ง นะคะบางทีเราก็จะอ่านว่า R inverse นะคะ R inverse หรือตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ซึ่งถ้าเขียนในรูปแบบบอกเงื่อนไขนะคะก็จะได้ดังนี้ R inverse ก็จะเท่ากับเซตของคู่อันดับ yx ซึ่งเป็นสมาชิกของ B คูณ A นะคะในส่วนของตรงนี้ก็แปลว่า y เนี่ยมัน y กับ x นะคะมีการสลับที่กันแล้ว แล้วทีนี้ y มาจากไหน y เนี่ยก็คือสมาชิกของเซต B ค่ะส่วน x ก็คือสมาชิกของเซต A เดิมก็แค่สลับที่คู่อันดับกันนะคะ แล้วก็โดยที่ x y เป็นสมาชิกของ R อ่ะโอเค จากบทนิยามถ้า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B แล้ว R inverse เนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A โอเคนะคะอันนี้ไม่มีอะไรคอนเซปต์สำคัญก็ยังเป็นคำว่าการสลับที่ของตัวหน้าและตัวหลังอยู่นั่นเอง ต่อไปค่ะตัวอย่างที่สิบ ตัวอย่างที่สิบ จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R พร้อมทั้งหาโดเมนและเรนจ์เมื่อกำหนดให้ R นะคะเป็นเซตของคู่อันดับ หนึ่ง สอง สาม ห้า สี่ สาม ห้า เก้า แล้วก็ หก หก นะคะเอาละเขาให้หาตัวผกผัน สัญลักษณ์ของตัวผกผันนะคะก็คือ R ยกกำลังลบหนึ่งใช่ไหมคะ R inverse คู่อันดับที่ได้ก็ต้องเกิดจากการสลับที่ตัวหน้าและตัวหลังคู่อันดับแรกเนี่ยคือหนึ่ง สองเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สอง หนึ่ง สาม ห้า ก็สลับที่กลายเป็น ห้า สาม สี่ สาม ก็เป็น สาม สี่ ห้า เก้า ก็เป็น เก้า ห้า หก หก สลับที่ก็เป็น หก หก ค่ะ เรียบร้อยนะคะนี่คือตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ทีนี้เราก็จะมาหาโดเมน โดเมน ของ ตัวผกผันอ่ะโดเมนของ R inverse นะคะ โดเมนเนี่ยก็คือเซตของสมาชิกตัวหน้า นักเรียนก็ไปดูที่ความสัมพันธ์ ตัวผกผันเลยนะคะ ตัวหน้ามีเลขอะไรก็มี สอง ห้า สาม เก้า หก แล้วก็เขียนจากน้อยไปมากนะคะ ก็จะกลายเป็น เป็น สอง สาม ห้า หก และ เก้า ถูกไหมคะ มี ห้า ตัว ต่อไปเป็น range ค่ะ range ของ R inverse อ่าก็สมาชิกตัวหลังนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เซตของ หนึ่ง มี สาม สี่ ห้า หก โอเคนะคะก็ห้าตัวตามนี้ ก็แปลว่าโดเมนเนี่ย นะคะ มันก็จะ โดเมนกับ range มันจะสลับกันนะคะของ R เดิมนะของ R เดิม เอาละต่อไปตัวอย่างที่ สิบเอ็ด อ่ะทีนี้ต้องมีวิธีการทำนะคะ จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ต่อไปนี้ แล้วก็หาโดเมนและ range ด้วย ข้อย่อยที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง ก็จะเป็นเซตของคู่อันดับ x y นะคะ โดยที่ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก หนึ่ง ตรงนี้เนี่ย x y เป็นสมาชิกของใครนะคะ จะเป็นสมาชิกของ r คูณ r นะคะ ถ้าเขาไม่เขียนก็แปลว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจ x กับ y เนี่ยก็คือจำนวนจริงใดๆ ก็อยู่ในรูปของ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก หนึ่ง อ่ะเขาให้หาตัวผกผันความสัมพันธ์ มันก็จะมีวิธีการทำดังนี้อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเอา เอาความสัมพันธ์ที่เป็นเงื่อนไขกันมาเลยเนาะ จาก y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เนี่ย ขั้นแรกให้นักเรียนสลับที่ x กับ y สลับที่ x กับ y เพราะว่านิยามบอกว่ามันจะต้องสลับที่กันใช่ไหม มันก็เลยจะได้ x เท่ากับ สาม y บวก หนึ่ง มาจากไหนนะคะ กับความสัมพันธ์เดิมนี้ แล้วก็เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y ค่ะ เป้าหมายต่อไปของเรานะคะ ก็คือเวลาเราจะเขียนในรูปบอกเงื่อนไขเนี่ย เราต้องจัด y ให้อยู่ในรูปแบบนี้ เขาเรียกว่าเทอมของ x นะ ก็คือข้างซ้ายเนี่ย มันจะต้องเป็นตัว y ตัวเดียว เพราะฉะนั้นขั้นตอนของเราก็คือนะคะ เอ๊ะ ทำไงจะเหลือ y ตัวเดียวนะ ขั้นแรกเนี่ย นักเรียนย้ายบวกหนึ่งฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายก่อน มันก็จะเป็นอะไรคะ เป็น x ลบหนึ่ง อยากได้ y ตัวเดียวก็ต้องกำจัดอะไร ก็ต้องกำจัด สาม สาม เนี่ยคูณอยู่ เพราะฉะนั้นต้องย้าย สาม ไปหาร ย้าย สาม ไปหารตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ความสัมพันธ์ ได้ความสัมพันธ์ y เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนสาม นี่ก็คือตัวผกผันของความสัมพันธ์ตัวใหม่นะคะ ที่เราสามารถจัดรูปได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้เวลาตอบนะคะ เพราะฉะนั้น R inverse นะคะ ก็คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y ตัวนี้เนี่ยจะเท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนสาม แบบนี้นะคะ เรียกว่าเสร็จเรียบร้อย อ่า ทีนี้หาอะไรอีก เขาบอกว่าให้หาโดเมนแล้วก็เลนจ์ด้วย โดเมนแล้วก็เลนจ์ โดเมนของ r ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ หรือ r inverse สำหรับโดเมนเนี่ยนะคะ ก็คือจากความสัมพันธ์เดิม y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เราก็รู้ว่าโดเมนเนี่ยเป็นจำนวนจริง เรนจ์ก็เป็นจำนวนจริง พอมันสลับที่กันเนี่ยนะคะ ยังไงมันก็กลายเป็น r คูณ r เหมือนเดิม ดังนั้นโดเมนกับเรนจ์ของมันนะคะ ก็เป็นจำนวนจริงเหมือนเดิมค่ะ R ใหญ่นะคะ แทนเซตของจำนวนจริง range ของ R inverse อ่า ก็คือเซตของจำนวนจริงเช่นเดียวกัน เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่สอง ข้อที่สอง เราก็ดูจากเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขก็คือ y มากกว่าหนึ่งลบสอง x เอาละ อ่า งั้นขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มีการสลับ x y นะคะ สลับ x y เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x นั่นเอง ก็คือเราก็จะได้ว่า x เนี่ยก็มากกว่าหนึ่งลบสอง y ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการจัดรูปเพื่อให้เหลือ y เท่ากับเทอมของ x เอาละย้ายตัวไหนก่อน สำหรับตรงนี้นะคะ ครูเห็นว่ามันมีเครื่องหมายลบสอง y งั้นครูจะย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายสมการนะคะ มันก็จะออกมาเป็นบวกใช่ไหมก็เป็นบวกสอง y เอาละเลขหนึ่งอยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยน x เนี่ยย้ายมา มันก็ต้องเป็นลบ x สองคูณ y อยู่ก็ย้ายสองมาหารนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้หนึ่งลบ x ส่วนสอง อ่ะ จัดรูปได้แล้ว เราก็ตอบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ r inverse อ่ะ ตรงนี้เพื่อความชัดเจนนะคะ อันนี้จะมีเป็น อาร์ หนึ่ง inverse นะคะ อันนี้ข้อสองก็เป็น อาร์ สอง inverse นะ หรือแปลว่าตัวผกผันของความสัมพันธ์ อาร์ สอง ชื่อมันยาว เราก็เลยพยายามจะหาวิธีเรียกง่ายๆให้ถูกต้อง ต่อไปนะคะก็มาดูโดเมน อ่ะ ต่อไปนะคะ โดเมนกับ range อ่ะนักเรียนก็พิจารณาจากเงื่อนไข ความสัมพันธ์ R เฉยๆนะคะเนี่ยคือ x เป็นจำนวนจริงใดๆก็สามารถที่จะคำนวณหาค่าได้นะคะผลลัพธ์ออกมาก็เป็นจำนวนจริงใดๆเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นตัวผกผันนะคะเมื่อจัดรูปใหม่ x ก็สามารถ เป็นได้ทุกจำนวนไม่ว่าจะเป็นบวกเป็นลบเป็นศูนย์นะคะผลลัพธ์ออกมาก็เป็นจำนวนจริงเช่นเดียวกันค่ะ อย่างก็ใส่ไปเลยนะคะก็คือเซตของ R ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามเงื่อนไขก็คือ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วนสอง อ่าเราก็ทำตามขั้นตอนเลยนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นการ สลับ x y นะคะสลับที่ x กับ y แล้วก็จะได้ว่า x เท่ากับ สาม y ลบหนึ่ง ส่วนสองนะคะสลับที่เปลี่ยนค่ากันเลย อ่าทีนี้เป้าหมายต่อไปก็คือการจัดรูปนะคะจัดรูปเพื่อให้ y อยู่ข้างซ้าย อันเมื่อพิจารณาแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเนี่ยนำเลขสองตัวนี้ที่ทำหน้าที่หารอยู่นะคะหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณกับ x มันก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สาม y ลบหนึ่ง จากนั้นย้ายตัวไหนนะคะก็คือย้ายตัวนี้ นะคะ สาม y ลบหนึ่งนี่เจ้าลบหนึ่งเนี่ยนะคะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบวกหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะคะเท่ากับ สาม y แล้วก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียนอยากได้ y ใช่ไหมก็ต้องกำจัดอะไรคะเลขสามตัวนี้ถ้ามันคูณอยู่เนี่ยนักเรียนก็ต้องย้ายไปหารนั่นเองซึ่งก็จะได้ว่า y นะคะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งหารด้วยสามนะคะก็โอเค R อันนี้จะเป็น R อะไร อาร์ สาม inverse ก็คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งส่วนสาม อ่ะพิจารณาซิทีนี้นะคะ แล้วถ้าเราดูของ อาร์ สาม inverse นะ x อยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะคะ x ก็เป็นจำนวนจริงใดๆได้ทั้งหมด ค่ะจำนวนจริงใดๆได้ทั้งหมดนักเรียนก็เขียนไปเลยว่า เซตของ R เรนจ์ของ อาร์ สาม inverse นะคะ เอาละพิจารณา นิดนึงนะคะ ค่า y ที่จะออกมาเนี่ย สามารถเป็นจำนวนบวกได้นะคะเป็นบวกได้ถ้าเกิดว่า x เป็นหนึ่งเนี้ยใช่ไหมสอง หนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามส่วนสามเท่ากับหนึ่งนะคะผลลัพธ์เป็นบวกได้ผลลัพธ์เป็นลบก็ได้นะ x ก็ติดลบไปใช่ไหมคะ แล้วก็มีโอกาสเป็นศูนย์ได้ไหมก็ได้ถ้าเกิดว่า x เนี่ยเป็นลบหนึ่งส่วนสอง ถ้าพจน์นี้ออกมาเป็นลบหนึ่ง y ก็เป็นศูนย์ โอเคนะคะซึ่งก็แปลว่า เรนจ์ของ อาร์ สาม inverse ก็เป็นจำนวนจริงใดๆได้เช่นเดียวกันนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ เงื่อนไขข้อที่สี่ อ่า y เท่ากับ square root x อ่า ขั้นตอนแรกนักเรียนสลับที่นะคะ x กับ y เราก็จะได้ x เท่ากับ root y เอาละ ทีนี้อยากได้ y ตัวเดียวใช่ไหมคะ เราก็ต้อง เอ๊ะ ทำยังไง ทำยังไง y ถึงจะออกมาจากรากที่สองได้ อ่า วิธีการก็คือนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย ยกกำลังสอง ทั้งสองข้าง ยกกำลังสองทั้งสองข้าง นักเรียนก็ได้ x กำลังสองเท่ากับ y เพราะนั้นก็แปลว่า y เนี่ยจะเท่ากับ x ยกกำลังสองก็ได้แล้วค่ะ ตัวผกผันของ อาร์ สี่ นะคะ ความสัมพันธ์ อาร์ สี่ ก็เป็นคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x ยกกำลังสอง ต่อไปนะคะ เราก็จะหาโดเมนแล้วก็เรนจ์ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะสำหรับโดเมน อาร์ สี่ อืม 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 โดเมนก็คือค่า x ใช่ไหมคะ ค่า x เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้น ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมาดูที่ ดูที่ความสัมพันธ์ดั้งเดิม เออ ความสัมพันธ์เดิมนะคะ ตัวนี้เนี่ย x นะคะ x มัน เอ่อ มันอยู่ภายใต้ square root ใช่ไหมคะ x ตัวนี้จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ มันถึงจะถอด root ได้นะคะ ถอด root จำนวนลบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ มันจะต้องมีค่าเป็นบวก แล้วก็เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ส่วน y เนี่ย y ก็เป็นผลจากการถอด root ซึ่งก็มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลามันสลับที่ x กับ y นะคะ มันก็จะส่งผลมาเป็น r inverse ใช่ไหม x คือพอดีว่ามันต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทั้งสองตัวเลย เวลาเป็นตัวผกผันนะคะ โดเมนกับเลนก็ยังยังคงอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็เขียนเป็น เปลี่ยนสีนิดนึง เซตของ x นะคะ โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็นเซตของ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่ะ อ่ะ ข้อที่สี่ผ่านไปค่ะ ข้อที่ห้า อาจจะต้องเขียนทับรูปนะคะ เขียนทับรูปนิดหนึ่งนะ ข้อห้า จาก y เท่ากับ square root x ลบสอง สลับที่ x y จะได้ x เท่ากับ square root y ลบสอง อ่าด้านขวามือนะคะคือสิ่งที่เราเราต้องการให้ y เนี่ยมันออกมาจาก square root ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการเหมือนเดิม ก็คือเราจะต้องยกกำลังสองทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงได้ x กำลังสองเท่ากับ y ลบสอง ย้ายข้างนิดนึงนะคะ เอาลบสองมาอีกฝั่งนึงเนี่ย มันก็จะเป็น x กำลังสองบวกสองค่ะ จัดรูปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาร์ ห้า inverse ก็คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสอง อ่ะต่อไปมาพิจารณาโดเมนกับ range โอเค เรามาดูโดเมน เอาล่ะ โดเมนคือคือค่า x ตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่า x ตรงนี้เนี่ย ก็คือถ้าเราเห็นแค่นี้เราจะบอกว่า x ก็จะเป็นจำนวนจริงใดๆได้หมดเลย ส่วน range เนี่ยก็คือจำนวนที่ต้องมากกว่าหรือเท่ากับสองใช่ไหมคะ ทีนี้มันจะมีข้อยกเว้นอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาพิจารณาที่ที่โดเมนกับ range ของความสัมพันธ์เดิมของมันสักหน่อยนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาก็ก็เขียนไปตรงๆได้เลยนะ บางบางข้อเนี่ยอาจจะมีข้อยกเว้น ในตำแหน่งตรงนี้นะคะ ค่า x เนี่ย x ลบสองต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็แปลว่า x มันจะต้องมีค่าตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ ถึงจะเป็นบวกได้ นะ ถึงจะไม่ติดลบนะคะ x ต้องมีค่าตั้งแต่สองขึ้นไป นี่คือโดเมนนะ ส่วนค่า range เราเป็นไงนะคะ ค่า range คือผลจากการถอดรูทแล้วก็ ค่าต่ำสุดเนี่ยก็ต้องเป็นศูนย์ ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่พอมาสลับที่เป็นตัวผกผันเนี่ย โดเมนกับ range ก็จะต้องสลับที่กัน อ่ะมาดูซิ โดเมนจะเปลี่ยนมาเป็น range อ่ะก็จะเป็นเซตของ y นะคะ โดยที่ y ตัวนี้ค่ะนักเรียน ก็มากกว่าหรือเท่ากับสอง อ่ะซึ่งก็ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด ส่วนโดเมน โดเมนคือ range เดิมต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ อ่ะตัวนี้แหละ นี่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะจะมาดูที่ตำแหน่งตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราจะบอกว่า x เป็นจำนวนจริงทุกตัวเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าของเดิมมันเนี่ยมันเป็นได้แค่นี้นะคะ แล้วก็มีการสลับที่ x กับ y เกิดขึ้น อ่า ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนิดนึงนะคะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ เรามาดูเนื้อหาต่อไปนะคะ ถ้าความสัมพันธ์กำหนดเป็นกราฟ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ยนอกจากอยู่ในรูปสมการแล้วนะคะ อาจจะเขียนเป็นกราฟออกมาได้ด้วย เขาบอกว่า ตัวผกผันของความสัมพันธ์คือ กราฟที่สมมาตร นี่คำสำคัญนะคะ กราฟที่สมมาตรกับกราฟของความสัมพันธ์เดิมนะคะ โดยมีเส้นตรง y เท่ากับ x เป็นแกนสมมาตร โดยมีเส้นตรง y เท่ากับ x เป็นแกนสมมาตร ดูตัวอย่างที่ สิบสอง ค่ะ ถ้าเรากำหนดนะคะ r เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ของคู่อันดับ x y นะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกของ r คูณ r ตัวนี้ก็สำคัญนะ มันจะบอกที่มาที่ไปนะคะของ x กับ y เนี่ยว่าเป็นจำนวนจริง หรือว่าเป็นจำนวนเต็มนะหรือว่าเป็นจำนวนนับนะคะ เขาจะบอกไว้ ส่วนเงื่อนไขก็คือ y เท่ากับ x ลบสาม จงเขียนกราฟของ r และ r inverse บนแกนคู่เดียวกัน วิธีทำจากความสัมพันธ์ r ตามที่โจทย์บอกให้นะคะ ทีนี้ r inverse เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง จาก y นะคะเท่ากับ x ลบสาม เราสลับที่ x กับ y เราก็จะได้ x เท่ากับ y ลบสาม ย้ายลบสามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะได้ y เท่ากับ x อะไรเอ่ย x บวกสามนะคะ นี่คืออะไร นี่คือ r inverse ค่ะ อ่าถ้าเขาให้เราเขียนแล้วก็เขียนไปนะคะ ก็เป็นเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r คูณ r โดยที่ y เท่ากับ x บวกสาม นี่คือ r inverse นะคะ เป็น x บวกสามแล้วนะ ทีนี้เราจะเขียนกราฟนะคะ ถ้าเราเขียนกราฟเนี่ย เราก็ต้องใส่จุดคู่อันดับก่อนนะคะ หาคู่อันดับซะก่อน อ่า คู่อันดับของ R นะคะ คือความสัมพันธ์เดิมเนี่ย เราเขียนก่อนว่ามีอะไรบ้าง เสร็จแล้วตัวผกผันเนี่ยเราค่อยสลับที่ตัวหน้าตัวหลังก็แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้กราฟของเราเนี่ยนักเรียนก็เขียนกำกับว่านี่คือแกน x นี่คือแกน y ตัดกันที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนแค่นี้ก็พอ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ไปข้างบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างล่าง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ อ่ะเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในการที่จะเขียนกราฟเนี่ย ข้อนี้นะคะเรารู้เลยว่ากราฟเนี่ยมันเป็นเส้นตรง เป็นกราฟเส้นตรง สังเกตตรงไหนถึงรู้นะคะ ก็สังเกตตรงที่ x กับ y เนี่ยมันยกกำลังหนึ่งนะคะ ยกกำลังหนึ่ง ยังไงก็ต้องเป็นกราฟเส้นตรงนะคะ เป็นเส้นตรงไม่ใช่เส้นโค้งแน่นอน ไม่ใช่เส้นหยัก ไม่ใช่ฟันปลา เป็นเส้นตรง ทีนี้เราก็เลือกนะคะ เลือกค่า x มา เลือกโดเมนมา เอาตัวไหนดี เอาลบสองเหรอ เอาลบสามอ่ะ ถ้า x เป็นลบสามได้อะไร นักเรียนก็เอามาแทนค่าตรงนี้ เออ ลบสามลบสามเนี่ยนะคะ มันจะได้ลบหก เอ่อ ถ้าเป็นลบสอง ลบสอง ลบสามจะได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งล่ะ ลบหนึ่งแล้วลบสามก็จะเป็นลบสี่ อ่า เอาฝั่งเป็นศูนย์บ้างนะคะ ถ้าเป็นศูนย์ก็จะคู่กับลบสาม ถ้าเป็นสามล่ะ สามลบสามก็ได้ศูนย์นะคะ ก็จะมีอีกเยอะแยะเลย แค่ตัวนี้คือเราเราสุ่มตัวเลขมา สุ่มคู่อันดับมานะคะ อย่างลบสามกับลบหกมันเตลิดกราฟเรา เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะนะคะ ไปเริ่มเอาลบสองกับลบหนึ่ง นี่จุดอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ในจตุภาคที่สาม ลบสองกับลบหนึ่ง ลบหนึ่งกับลบสี่ อ่า ทำไปทำมาสงสัยตัวเองนะคะ ก็เลยเจอที่ผิดแล้วนะ ลบสองเนี่ยต้องคู่กับลบอะไรนะ ต้องคู่กับลบห้า เอ นั้นก็ตรงที่ใส่จุดนี้เอาออกด้วยนะคะ ลบสองกับลบห้าต้องอยู่ตรงนี้ อ่า แก้ไขแล้ว ต่อไป ศูนย์กับลบสามค่ะ x เป็นศูนย์กับลบสามนี่ เห็นไหมคะ สามจุดก็เรียงอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ถ้าแบบนี้ไม่ผิดแน่นอน สาม ศูนย์ x เป็นสาม y เป็นศูนย์ จุดจะอยู่ทับเส้นเลยนะคะ อยู่ทับแกน x เลย อ่า แล้วก็ข้อนี้นะคะ x กับ y เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆ แปลว่ามันจะมีมากกว่า สี่ จุดนี้อีก แล้วก็มันจะสามารถลากเป็นเส้นตรงเดียวกันได้ เวลาเส้นตรงนะคะ คือนักเรียนก็ไม่ต้องลากสั้นๆแค่นี้ คือมันจะยาวไปได้อีกนะคะ ถ้าเรากำหนดคู่อันดับเพิ่มก็ยาวไปได้อีกเรื่อยๆ แล้วนักเรียนก็เขียนกำกับไว้ว่าเนี่ยคือกราฟของความสัมพันธ์ R นะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ใส่อะไร ใส่ R inverse ที่เราหาได้ เอาล่ะ ครูก็จะเลือกคู่อันดับ R inverse นะ อ่า อันเนี้ย อันแรกครูไม่ใช้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ เอ่อ เริ่มตั้งแต่คู่อันดับที่สอง อ่ะ ลบห้ากับลบสอง ลบสี่กับลบหนึ่ง ลบสามกับศูนย์ นี่สลับที่กันนะคะ ระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังจากสามศูนย์ก็เป็นศูนย์สาม เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปนะคะ สี่ตัว x เป็นลบห้าคู่กับลบสอง ตรงนี้ค่ะ อยู่ในจตุภาคที่สาม ลบสี่กับหนึ่ง ลบสามกับศูนย์ ศูนย์คู่กับสาม นี่จุดก็อยู่ทับแกน y เลยนะคะ สี่จุดที่ได้นี้ก็เรียงตัวอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เอาละ ทีนี้ก็เนื่องจากว่า x y เป็นสมาชิกของ r คูณ r นักเรียนมันจะได้จุดเยอะมากนะคะ จุดเยอะซะจนที่สามารถเขียนเป็นเส้นตรงเดียวกันได้ ปึ๊บ ทีนี้เราก็เขียนเส้นตรง ลากเส้นนะคะ ผ่านจุดเหล่านี้ อ่า เขียนนี่คือ R inverse โอเค ยังมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นเส้นสมมาตร จำได้ไหมเอ่ย เส้นสมมาตรคืออะไรคะ นี่ y เท่ากับ x อ่า เช่นนะคะ y เท่ากับ x คือถ้า x เป็นอะไร y ก็เป็นตัวนั้น อ่า อย่างเช่น เอ่อ ได้คู่อันดับ x เป็นลบสอง y ก็เป็นลบสอง เอ่อ อะไรอีก x เป็นศูนย์ y ก็เป็นศูนย์ x เป็นสอง y ก็เป็นสอง แบบเนี้ยนะคะ ขอ ขอจุดตัวอย่างมาสักสามจุด สักสามจุด อ่ะ ใส่ลงไป ลบสองกับลบสอง จตุภาคที่สาม ศูนย์ ศูนย์ อยู่จุดกำเนิด จุดตัดกันของแกน x สอง y สอง จตุภาคที่สามค่ะ เอาละ ทีนี้ก็ลากเส้นให้มันเป็นเส้นตรง เขียนชื่อกำกับไว้ว่านี่คือ y เท่ากับ x เอาละ อันนี้จะเป็นแกนสมมาตรนะคะ แกนสมมาตรทำหน้าที่อะไร ก็เพื่อที่จะสมมุติว่าสองจุดนี้เนี่ยนะคะระยะห่างมันจะเท่ากัน ถ้าวัดจากนี่วัดจากเส้นสมมาตรมานะคะ มันจะได้ระยะทางที่เท่ากันเลย นี่เรียกว่าสมมาตร จุดนี้ก็เช่นเดียวกัน เออ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือทำให้ดูตามนิยามตามคอนเซปต์ของเขา กราฟของตัวผกผันความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันจะเป็นไงเอ่ย มันจะสมมาตร มันจะสมมาตรกันนะคะ สมมาตรกัน ซ้ายขวาเท่ากัน โดยมีแกน y เท่ากับ x เนี่ย เป็นแกนสมมาตร แล้วซ้ายขวาก็จะเท่ากัน เท่ากันทุกที่ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่จะต้องทำแบบฝึกหัดชุดที่สาม ซึ่งนะคะ จะมอบหมายนักเรียนได้ทำข้อหนึ่งและข้อสามนะทำข้อหนึ่งและข้อสามนะ ข้อที่สี่เป็นกราฟเนี่ยนะคะเดี๋ยวครูจะมาสอนในห้องอีกครั้งหนึ่ง โอเคสำหรับ คลิปนี้นะคะเรื่องตัวผกผันของความสัมพันธ์ก็จบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ